เฮ้ย อย่า อย่าเข้าฐาน อย่า ผมต้องกันให้ได้ครับ ผมต้องกันให้ได้ ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม เฮ้ย ผมไม่ยอม เฮ้ย อย่า อย่า อย่าไป อย่า ไม่ดี มันไม่ดีอ่ะ เอ้ย เอือ อู้ บอกว่าอย่าไป อย่าไป ก็ไม่ อย่า ก็ไม่ เอ้ย อย่า อย่า โอ้ ตกเลย เฮ้ย อย่ามาทางนี้ เออ ผลักตกได้หนึ่ง ไป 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 ออกไป อย่า อย่า อู้ โอ้ ตกไปเลย ตก ตก เออ เออ เอา ตกไป เออ ตกไป ตก เออ ผมทำได้เยอะครับ ผมได้ศูนย์เลย เออ เป็นไงอะ หน้าบึ้งเลย ทำหน้าบึ้งตึง มันไม่ดีใจเลยอะ ได้ศูนย์นะ ได้ศูนย์ต้องดีใจดิ คูณสามต้องเสียใจ วงเล็บเกมแบบ เฮ้ย เอ้า ผมตายอะ อู้ เกมอะ เออ นั่นแหละ ตายไป เออ นั่นแหละ จบเลย ผมต้องได้ศูนย์ครับ ผมได้มา 29 ดอลลาร์ โอเค เออ 29 เงินจะหัก ถ้าเกิดว่าทำ โอเค โอเค เกมจบ ไปต่อเดี๋ยว เอา อะไรอ่ะ เออ ไปต่อ ไปต่อ ดับเท่เป็นไง เป็นไงอ่ะ ผมดีใจสุดครับ ผมได้หนึ่ง ผมได้หนึ่ง ผมได้หนึ่งได้ไงวะ ต้องได้ศูนย์ดิ เออ ไม่หนึ่งอะ อ๋อ โอเค แบบนี้ทำ เออ เอ้ย มันก็ทำอันนี้ก็ได้วะ ไปไหนเพื่อน เดี๋ยวช่วย โอเค มาเพื่อน เออ แล้วก็ เอ้ย เอ้ย ลูกตัวกูอยู่ไหน กูอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยผมจะช่วยเพื่อน ผมเป็นทีมสีแดงแต่ผมอยากช่วยเพื่อน หวังว่าจะไม่ด่ากันนะ เฮ้ยอย่า โอ้ย ผมชนะโอ้ยเอาผมจะช่วยเขียวเอาเขียวแพ้โหน่าพึ่งตึงเลย เขียวได้หนึ่งโอ้ เหลืองได้สาม เหลืองทีนี้เหลืองก็ชนะนี่โอ้ ชนะไปได้เขียวต้องชนะ เฮ้ยอย่า อย่า อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับมันระวังติดเชื้อ เฮ้ยกูสาห์ด้วยมึงกันเนี่ยกูไม่ช่วย เฮ้ยอย่า เพื่อน อย่า เพื่อนอย่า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  เอ้ยได้15คะแนนได้ว่ะ นั่นแหละเขียว เงินนี่ทำไมผมช่วยเขียวไม่เขียวได้น้อยยังอ่ะ
ทำเสียงดังเลยเดี๋ยวพี่โอขึ้นมาโวยวาย
ชนะ เย่เย่ภารกิจไม่สำเร็จโอ้เขียวแพ้ โอ้ ว้าวดูร้านค้าหน่อยดิ งั้นเดี๋ยวคลิปก็จะจบแล้ว ยังไงคลิปนี้แม่งก็ได้ยอดวิวหนึ่งเหรอวะหวังว่ายอดวิวนี้จะได้หนึ่งจริงๆกัน ยอดวิวนี้ถ้าเกิดได้หนึ่งหนึ่งก็ถือว่าจะทำไม่ต่อ เพราะว่าเสียพื้นที่เยอะมากโอเค โอเค ไม่จบคลิปไม่จบคลิปไปไปไป